สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอริไดเมนชั่นนะคะทุกคน เออ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะคะ ถึงวันที่ เก้า เอ้ย วันที่ วันที่ สอง เดือนเก้านะคะ เดือนเก้าคือเดือนอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก็คือกันยานั่นเองนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยของ skin ตัวไอริกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยว อันนี้เริ่ม สิบเก้า ปองนะ ไม่รู้ว่าจะจบเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มารีวิวกิจกรรมแล้วก็ท้ายคลิปมีสรุปราคาให้นะคะทุกคน นี่ เฮ้ย มีกล่อง skin ด้วย กล่องนี้ไม่เคยสุ่มได้อะไรหรอก มาทุกคน เดี๋ยวเรามาดูสกินไอริกันดีกว่า นี่ คือจริงๆไอริอ่ะ เราไม่ได้เล่นนานแล้วนะ เพราะอะไร เพราะว่าตัวมันแบบยังไม่ค่อย mass ไง patch ที่แล้ว แต่ patch นี้เราคิดว่าไอริน่าจะ mass ขึ้นนะคะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะมัน buff มานะคะ มันไม่ใช่ buff หรอก มันแบบปรับใหม่อะให้มันแบบเล่นได้กับ patch นี้นะคะ แต่ตอนที่ไม่ได้ปรับคือแแบบแทบจะเล่นไม่ได้เลยไอริ หุยทุกคนไอริสาว mage อะ Dimension Breaker เรายังทำใจสุ่มไม่ได้นะคะ ขนาดอาญาเรายังไม่ได้สุ่มเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเม็ดเยอะนะคะ ซึ่งสกิน Dimension อันนี้นะคะ กลับมาในแบบเกือบเกือบรอบปีเลยประมาณแบบ แปดเก้า เดือนอะกลับมาทีนะคะสำหรับ Dimension นี้นะคะ ไปเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากิจกรรมกันเลยดีกว่านะคะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาเข้าสู่หน้าตากิจกรรมกันเลยดีกว่านะ กิจกรรมอ่ะกดที่เข้าไปเลยนะคะ ตอนแรกก็อาจจะมีแบบ bug bug บ้างนะคะ ซึ่งกิจกรรมหน้าตาเป็นแบบนี้ต่างจากรอบที่แล้วนะทุกคนก็จะมีการต่อสู้ฟรีหนึ่งครั้งแล้วก็สิบครั้งนะคะจะอยู่ที่หนึ่งร้ อยเจ็ดสิบเก้า คูปองนะคะอ่ะกิจกรรมตั้งแต่ สิบสาม ถึงวันที่สามอ่ะสามกันยาสามหรือสองจริงๆมันก็วันที่สามอะไรทุกคนถ้ามันแบบกิจกรรมมันแบบนับก่อน สิบเอ็ดโมงของวันที่สามนะคะสิ่งที่เราจะได้นะคะนั่นก็คือจะมีเป็น อ่า skin ไอ ดี นะคะ skin ปุ่มป้ายประกาศท่าเต้นแล้วก็รูปโปรไฟล์ประมาณนี้นะที่เหลือก็จะเป็นแบบ skin ให้เลือกอันนี้ก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์ต่างๆนะคะในการเปิดทะลุมิติแล้วเราก็ได้ประมาณนี้นะและโอกาสในการเฉลี่ยได้รับการทะลุมิตินะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ต่อครั้งนะคะบัตรเช่าฮีโร่อะไรประมาณนี้ skin ทาวอน บาบาบาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามารีวิวกิจกรรมแล้วก็เปิดให้ดูนะคะซึ่งจะการัน skin ไอรีนะคะจะการันตีได้การ์ดห้าใบนะคะซึ่งเราต้องเปิดได้ครบทั้งห้าใบนะคะเห็นการ์ดแบบนี้แล้วนึกถึงกิจกรรมไบโทชิโร่น่าจะหมดเยอะนะ เอ้ยถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะอ่ะอันนี้มา กดต่อสู้ฟรีหนึ่งครั้งกดยืนยันไปเลยนะคะ เฮ้ยอันนี้เราจะได้เป็น อิโมจิแรดมานะคะของก็จะอยู่ในคลังรางวัลประมาณนี้นะคะเราสามารถแลกสาม item เนี่ยเพื่อนำมาสุ่มฟรีอีกหนึ่งครั้งได้นะคะประมาณนี้ตอนนี้นะคะเรางบหมดแล้วนะคะก็เลยแบบ ไม่ได้มาสุ่มให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะซึ่ง กิจกรรมอย่างเงี้ยคือมันแบบ น้อยมากบางทีอ่ะก็อยากได้ป้ายประกาศ skin ปุ่มอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเวลาสุ่มอ่ะมันอาจจะแบบไม่ออกอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเหมาอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาพูดคุยแล้วก็สรุปราคากันดีกว่านะสำหรับไอรินะคะอ่ะดู preview skin ได้ปะ มานะคะทุกคนสำหรับ ราคานะคะจะอยู่ที่เราตีให้นะคะว่า สี่พัน ถึง หกพัน ปองนะถ้าคนดวงดีดวงแบบปกติเนี่ย ถือว่าแบบ ไอ ดี ยังมีดวงอยู่จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย นะคะถ้า กลางๆแบบใกล้จะเกลือแล้วแหละก็จะประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเกลือจริงๆเนี่ยไม่เกิน หกพันห้าร้อย แน่นอนแต่ก็ตีให้มา หกพันสองร้อย คูปองนะคะทุกคน สำหรับ skin ไอริ dimension นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะหากชอบก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะอาจจะไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะเพราะว่า งบหมดแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นไอรีด้วยแหละ หลักๆก็คือไม่มีเงินนะคะเออ ฝากกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย skin ก็หาดูจากช่องอื่นรีวิวได้นะคะอันนี้ก็มาคร่าวๆนะคะ